สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่งานประชุมสัมมนาวิชาการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดขอนแก่น
วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ซึ่งการประชุมจัดขึ้นวันที่
12 ธันวาคม 2568 ครับ
ซึ่งปีนี้เทศบาลตำบลภูเวียงนะคะนำโดยนางสาวทิวสุดาศรีสุรพลนายกเทศมนตรีตำบลภูเวียงได้เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมในครั้งนี้สำหรับวันนี้นะคะทางเทศบาลตำบลภูเวียงจะมาแนะนำสถานที่นะคะซึ่งเราจัดประชุมสำหรับปีนี้ก็คือ
มาเด้อภูเวี
มาเด้อภูเวียงค่ะ
ยง
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบรรยากาศสำหรับห้องประชุมนะคะแล้วก็สถานที่ของการประชุมในปีนี้นะคะมาเด้อภูเวียงเชิญค่ะทุกท่านค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญนะคะตามพวกเราไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าในการเข้าประชุมนะคะซึ่งใช
ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอาคารประชุมสัมมนานะครับ
่ค่ะ แล้วก็ข้างบนเป็นห้องประชุมนะคะด้านล่างก็จะมีนะคะสำหรับที่จอดรถในปีนี้300กว่าคันที่สามารถจอดรถได้นะคะนอกจากนี้ท่านใดที่มาจอดรถแล้วนะคะขออนุญาตนิดนึงว่าท่านใดที่มาจอดรถแล้วนะคะเราจะมีรถกอล์ฟในการนำส่งทุกท่านนะคะมาสู่ที่ประชุมนะคะของอาคารนี้นะคะเพื่อเป็นความสะดวกแล้วก็นอกจากนี้นะคะ สำหรับผู้ติดตามนะคะที่มาด้วยค่ะรับรองได้ว่าทุกท่านนะคะจะไม่เหงาเพราะว่าเราจะมีคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารนะคะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการชมบรรยากาศที่สวยงามสำหรับมาเด้อภูเวียงซึ่ง300กว่าล้านนะคะให้ท่านได้ชมบรรยากาศ ซึ่งสถานที่ในการประชุมนะคะตอนแรกท่านจะประชุมเราจะเห็นบรรยากาศที่สวยๆนะคะทางขึ้นที่สวยงามมากนะคะ นำทีมโดยท่านนายกทิวสุดาศรีสุรพลนายกเทศมนตรีตำบลภูเวียงนะคะท่านรองนายกประสิทธิ์เพนวานค่ะท่านรองนายกนะคะภักชุดานันทยาเพลีนะคะแล้วท่านที่ปรึกษาค่ะท่านยุพินเกตินะคะแล้วมีท่านปลัดนะคะ
เชิญตามท่านคณะผู้บริหารขึ้นไปที่ห้องประชุมได้เลยครับ
เชิญค่ะทุกท่านนะคะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องประชุมที่เราจะใช้ในการประชุมอบรมสัมมนากันนะคะ เข้ามาปุ๊บเราก็จะมี จุดถ่ายรูปให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพ หลังจากจุดถ่ายภาพก็จะเป็นจุดลงทะเบียนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือ
ข้างในนะคะ ตรงนี้เราสามารถบรรจุได้นะคะ คนเยอะประมาณ1,000 กว่าคนแต่นะคะเรามีสถานที่ที่จะจัดให้สวยงามนะคะ ห้องน้ำของเราก็20 กว่าห้องนะคะสะดวกสบายนะคะสำหรับท่านที่มา
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆของห้องประชุม ที่เราจะประชุมกันในวันที่ 12 ธันวาคม
ครับหลังจากเราจัดประชุมสัมมนาวิชาการเสร็จแล้ว ตอนเย็นนะครับ ก็จะมีงานเลี้ยงสำหรับบริการให้กับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
จะเป็นอาหารแบบโต๊ะจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีซุ้ม
ปีนี้เรามีซุ้มอาหารนะคะ แต่เดี๋ยวขออนุญาตบรรยากาศตรงนี้จะเป็นนะคะสำหรับงานที่เราจะจัดเลี้ยงนะคะ ในตอนเย็นเราก็จะมีโต๊ะจีนนะคะ แล้วก็มี ไฟที่สวยงามนะคะ ความสว่างให้ทุกท่าน นอกจากอาหารโต๊ะจีนแล้วค่ะ ปีนี้ยังมีนะคะ อาหารอีสานลาบก้อยเด้อพี่น้องขอนแก่นนะคะ มีไก่ย่างมีส้มตำนะคะ ให้ท่านได้ทานอร่อยอร่อยด้วยนะคะ นี่คือสถานที่ในการจัดงานตอนกลางคืนนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ด้านข้างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสถานที่จอดรถนะคะ ซึ่งจอดได้ 300 กว่าคันนะคะ ซึ่งท่านมาถึงเราก็จะมีบริการรถกอล์ฟให้ท่านนะคะผู้ที่มาประชุมนะคะ เรามีสถานที่จอดรถ 300 กว่าคันที่จอดได้ นอกจากนี้เพื่อความสะดวกนะคะสำหรับทุกท่าน เราก็จะมีรถกอล์ฟบริการทุกท่านรับส่งถึงที่นะคะสำหรับรถกอล์ฟนี่ค่ะ มีหลายรอบที่รับส่งทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนั่งให้ดูกันนะคะ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศกันแล้วค่ะ เชิญค่ะ จ้านี่นะคะ เราจะชมบรรยากาศนะคะ ให้ทุกท่านได้ชม นี่เราจะมีรถกอล์ฟบริการรับส่งในวันนั้นนะคะ สะดวกสบายสำหรับทุกท่านด้วยนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ท่านเห็นนี่นะคะ แล้วเราจะไปดูนะคะสำหรับสถานที่จอดรถ 300 กว่าคันนะคะ ที่จอดได้สะดวกสบายสำหรับท่านมาแล้วก็สำหรับผู้ติดตามนะคะ นี่คือ
นี่นะครับเราก็สามารถจอดได้นะครับ ด้านฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาขับรถวนดูนะครับ สถานที่จอดรถตรงบริเวณแถวนี้นะครับก็จอดได้เลยนะครับ
ด้านค่ะใช่ค่ะ
จอด เราก็สามารถจอดได้นะครับ
ได้นะคะ จอดได้ยาวเลยนะคะ สถานที่กว้างขวางบรรยากาศที่ดีมากนะคะสำหรับมาเดอร์ภูเวียงนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ต้อนรับสำหรับทุกท่านที่มาประชุมในครั้งนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศที่ดี เหมือนกับท่านที่นายกได้บอกว่าสโลแกนว่าการมาประชุมยังไงเหมือนมาเที่ยวนะคะ ได้เก็บภาพสวยๆของบรรยากาศอำเภอภูเวียงด้วยนะคะ
ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ สามารถจอดได้หลายร้อยคันเลยนะครับ
ค่ะ ได้300 กว่าคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ หรือว่าด้านหลังที่มีการจอดรถด้านหน้าเราก็จอดได้นะคะ มีสถานที่จอดเยอะมากนะคะ
กว้างขวางนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจอดรถไกลแล้วต้องเดินนะครับเพราะเรามีรถกอล์ฟไว้บริการ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มีรถกอล์ฟ ใช่ค่ะ รับส่งทุกท่านด้วยชมบรรยากาศไปนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ท่านที่มานะคะ โดยเฉพาะท่านที่ติดตามมาก็มีบรรยากาศนะคะสำหรับคาเฟ่ได้ดื่มกาแฟหรือว่าจะเป็นการทานอาหารได้นะคะ ราคาแบบย่อมเยานะคะ ทุกท่าน นี่คือบรรยากาศ 300 ล้านของมาเดอร์ภูเวียงนะคะ เราจะให้ท่านได้เข้ามาชมฟรีด้วยค่ะ สำหรับทุกท่านที่มาประชุมนะคะในวันนี้นะคะ นอกจากท่านจะได้นะคะมาประชุมนะคะ วิชาการแล้ว
วันนี้นะครับที่ท่านมานะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านนำบุตรหลานหรือผู้ติดตามก็ฟรีครับในวันนั้นวันที่ 12 ธันวาคม 2568 นะครับ ที่ประชุมสัมมนาวิชาการของเรานะครับ
พวกเราเทศบาลตำบลภูเวียงยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม ธีมของพวกเรา มาประชุมยังไงให้เหมือนมาเที่ยวนะคะ เย้